กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ดีใจ อะไรรู้ไหม
อะไรคุณแม่จ๋า
พี่น็อตกับเมเปิลส่งอันนี้มาให้เรียบร้อยแล้วมาเซล่านะครับมันหมดขายดีมากคุณผู้ชมนะฮะแล้วตอนนี้จัดโปรกระหน่ำน้ำเก่งขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยสำหรับมาเซล่าคุณผู้ชมมาเซล่าคอลลาเจนเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าคอลลาเจนมันช่วยอะไรได้บ้างเล็บผิวผมกระดูกนะฮะ
ครับ ครับ
ทุกอย่างนะฮะมันอยู่ในร่างกายเราหมดก็คือคอลลาเจนเวลาอายุเยอะขึ้นไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายหรือว่าเป็นเด็กหรือว่าคนสูงอายุเนี่ยก็ต้องทานคอลลาเจนแต่มาเซล่ามันแตกต่างตรงที่ว่าสารสกัดของเขาใครที่อยู่ในวงการผลิตอาหารเสริมเนี่ยจะรู้กันดีว่าส้มสีเลือดที่นำเข้าจากอิตาลีเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะมีวิตามินซีที่สูงมาก
ครับ
และนอกจากวิตามินซีที่สูงมากมันจะช่วยในเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันเสริมภูมิให้กับร่างกายของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเป็นหวัดบ่อยภูมิแพ้ไอจามบ่อยนะฮะฟึดฟัดบ่อยทานมาเซล่ารู้เรื่องคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ต้องบอกไว้ว่าพิเศษมากกว่าทุกๆวันที่ผ่านมาเพราะเรามีโปรโมชั่นที่พิเศษที่สุดครับ
ครับวันนี้ครับโปรโมชั่นของ Marcella Collagen ครับ1แถม1นะฮะราคาเพียง590 บาทส่งฟรีถ้ามาจากรายการเราต้องบอกว่ามาจากรายการเรานะครับหรือจะเป็นโปรนี้เลยครับ 9.9 ปังปุริเยจัดให้แบบเต็มๆเน้นๆไปเลยกับ Marcella Collagen ครับซื้อ4แถม5ซื้อ4แถม5ยังไม่พอครับเราแถมสลากกินแบ่งรัฐบาลไปอีก1ใบด้วยนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดไปนี้นะฮะอยู่ที่ราคา 2,360 บาท 2,360 บาทโปรนี้เด็ดแบบนี้ที่นี่ที่เดียวและตั้งแต่วันที่ 9 จนถึงวันที่ 11 กันยายนนี้เท่านั้นนะคร
บอักด้วยนะว่ามาจากรายการเราเป็นโปรจัดส่งฟรีนะถ้าคุณไม่บอกเขาคิดตังค่าส่งแต่ถ้าเกิดคุณบอกมาจากเมาส์มัน
บ เนี่ยพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะโปรเนี้ย
ใช่
จะได้ลอตเตอรี่ไปไอ้นี่ไง
คุณได้ส่งฟรีด้วยแล้วคุณได้กินของดีด้วยมาเซล่าอร่อยจริงนะพี่
สนใจนะครับรีบโทรเลยนะฮะ 0882896266 0882896266 นะครับหรือที่ LINE แอดหรือเพจ Facebook ที่ Marcella Collagen นะครับ
คุณผู้ชมมากันที่ข่าวบันเทิงครับ
โอ้โหมาพร้อมกับฝนเลยปะเนี่ย
แรงมากฝนตกแรงมาก
วันนี้ 70% เนาะ
ใช่
เราไปดูฟินหนักมากคุณผู้ชมครับพีพีปล่อยภาพหวานเวอร์เลยนะฮะบิวกิ้นจุบแก้มนั่นเองนะครับเกิดอะไรขึ้นนะสำหรับพีพีบิวกิ้นเอาง่ายๆเพราะว่าหนุ่มพีพีก็เพิ่งปล่อยนะซิงเกิล It's Okay Not to Be Alright มานะฮะแล้วก็ในฐานะศิลปินเต็มตัวไปได้ไม่นานเนี่ยล่าสุดกับมีเรื่องให้ชาวทวิตเตอร์แตกตื่นกันอีกแล้วครับเมื่อทวิตเตอร์ของนาดาวมิวสิก Official เองได้มีการโพสต์ข้อความถามว่าทำอะไรกันอยู่ส่วนแอดมินคือง่วงมากแล้วก็แวบมาแอบส่องที่ทวิตเตอร์
อ่า
งานนี้นะครับเป็นภาพนี้เลยคุณผู้ชมพีพีเนี่ยเข้ามาตอบกับไอมะโอนะฮะไอมะโอนี่ก็ไม่รู้แปลว่าอะไรพร้อมเสิร์ฟภาพสุดฟินแบบนี้เลยนะ
อ่า ค่ะ
เนี่ย
เออ
ฟินนะคุณแม่รู้จักใช่ไหมพีพีบิวกิ้น
เป็น รู้จักแต่ไม่นึกว่าจะหล่อได้ขนาดนี้
ติด top 5 เทรนโลกไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อเหรอ
เรียบร้อยแล้วนะฮะพีพีปิดแผงเขาบอกแบบนี้
แต่ถ้าเป็นฉันฉันจะไม่จูบแก้มนะ
จูบอะไรฮะ
ปาก
จูบปากเลยเหรอ
ก็ดูปากน้องเขาสิ น่ารัก
งานนี้นะครับพอคนฟินคน retweet กันเยอะแยะมากมายเลยอ้าวนอกจากบิวกิ้นจะจูบแก้มหอมแก้มพีพีแล้ว
พีเพ
บิวกิ้นก็ยังจะต้องไปหอมแก้มลีลีเหมือนกัน
อ๋อเกี่ยวอะไรอ่ะ
อ้าวไปดูครับ ภาพนี้ <laughs> ใครอะบิวกิ้นกับพีพีหรือเปล่า
บังลี
บางลีเขาเรียกว่าเขาให้ชื่อว่าลีลี
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
บิวกิ้น and ลีลี
ค่ะ อันนี้พ่อหรือแม่คะ
number one นะน้อง
อันนี้พ่อหรือแม่
เดี๋ยวเขาก็บอกว่าด่าอีกอีสัตว์ออกไปอย่างเงี้ยหรอก
เออเลย
เอาอะไรมาโป๊ะ
เออ
โป๊ะตรงไหนเอาปากกามาวง
เออเออ
สภาพ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
กูยอมแล้วล่ะ เลิก
เป็นยังไงเป็นยังไง ซ้ายนี่เป็นพีพีขวานี่เป็นลีลี
เลิก พีพี กับลีลี
ลีลี
เดี๋ยวนี้มันนะแอปเอิบมันทำได้หมดแล้วนะ
ตัดต่อก็ได้ง่าย
ฉันเห็นเด็กหลายคนก็ทำกันใน Facebook ทำในอินสตาแกรม
คิดว่าบิวกิ้นเนี่ยคนที่จูบเนี่ย ภาพซ้ายหรือภาพขวาจะมีความสุขกว่ากัน
ครับหญิงลี
ต้องมีหญิงลีภาพ
หญิงลี
ทำไมอะเพราะอะไร
ก็ดูหน้านั้นธรรมดาหน้านี้มีความสุข จิกหมอน
จิกหมอนนอนเสื่อ
นอนผ้าดิบได้ไหม ผ้าดิบ
แล้วทำไมต้องมีผ้าห่มอันนั้นผ้าโรงพยาบาลหรือเปล่า
อะไรนะ
อันนั้นเหมือนผ้าโรงพยาบาลเลยนะ
ไม่ก็เป็นผ้าห่ม หญิงลี
เห็นไหมล่ะยิ้มหวานเลยจุ๊บแก้มไป
อันนี้พ่อหรือแม่
มีกีค่ะ
มีนมค่ะ
มีนมค่ะ
มีผมค่ะมีกีค่ะ
มีผมค่ะ หน้าเดี๋ยวไปทำที่กรุงเทพที่ปลายปีนี้คลิปในตำนานเลยแล้วเนี่ย
ค่ะนะคะ
น้องเฟิร์น 28
ตำแหน่งอยู่ได้ไม่นานแต่ตำนานจะอยู่กับเราตลอดไป
ชอบสร้างตำนานนะฮะ
ระหว่างพีพีกับบิวกิ้นให้เลือกจูบคนหนึ่งเลือกใคร
พีพีกับบิวกิ้นเหรอ
คนเดียว
คนเดียวคือเอาบิวกิ้นดีกว่า
บิวกิ้นนะ
ใช่
โอเคอมได้สิทธิ์นั้นได้หญิงลีจูบนะคะ ค่ะ
แหมไม่ว่าผมจะเลือกอะไรผมก็จะได้คุณแม่หญิงลีใช่ไหม
หญิงลีหรือมึงจะอีทิพย์
ฮะ
อีทิพย์
โอ้โหเหมามาคู่เลยทั้งคู่เลยจัดมาเลย
นะคะ
ทั้งคู่เลย
ข่าวต่อไปค่ะ
หมดแล้วยังไม่หมดติ
อีนี่ข่าวเดียว
<laughs> ยังไม่หมดหมดอันนี้หมดบิวกิ้นแต่ว่าเราจะไปดูอีกคนหนึ่งหมดไปจูบกันหมดแล้วแต่เราจะไปดูคุณเอจิรากรไงตอนนี้เขาหายจากโควิด -19 แล้วก็ตอนนี้ก็บอกว่ามีโอกาสได้มาฟื้นเกี่ยวกับเรื่องของการร้องเพลง
ใครอะ ห้า ห้า ห้า
นะแต่ก็บอกว่าน้อยว่าร้องเพลงเนี่ยมันร้องไม่สุดแล้วหลังจากติดโควิดมานะ
ปอดไงปอดไปกันหมดแล้วล่ะคนติดโควิดอ่ะ
รักษาตัวกันมาทำไปทำมาก็พออาการดีขึ้นกลับมาเนี้ยก็ไปเช็คอาการต่างๆคือต้องยอมรับว่าได้มีโอกาสไปร้องเพลงแล้วก็กลับมาได้ไม่เหมือนเดิม
เออ
นักร้องหลายคนใช่ไหมแม่ที่
หลายคนค่ะเพราะว่าโดนเรื่องปอดไป
เนาะ มันเหมือนเขาบอกว่าเหมือนว่าตัวเองร้องไม่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ลงปอด มันลงปอด
เนี่ยของเขานี่มีโอกาสไปร้องอันนี้น่าจะเป็นที่บางซื่อนะครับ
ลงปอดไปแล้วพอลงปอดไปเสร็จปั๊บเนี่ยนักร้องมันต้องปอดเนาะ
อืม
พอไม่ได้มันก็จะมันจะไม่สุดเหมือนเมื่อก่อน
ใช่
แต่เขาบอกว่าคนเป็นโควิดเนี่ยพอไปเช็คภูมิแล้วมันจะขึ้นกันเนาะ
ขึ้นเยอะ
ขึ้นเยอะมากกว่าฉีดวัคซีนนะคะ
เพราะเขาบอกว่าคนที่เป็นโควิดแล้วไม่ต้องไปฉีดวัคซีนให้รอประมาณ 4-6 เดือน
อ๋อ อ๋อเหรอ
ค่อยไปฉีดเพราะว่าภูมิมันเยอะอยู่แล้วเยอะกว่าฉีดวัคซีนอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะนะคะ
ใช่
สถานการณ์วันนี้เป็นไงบ้างโควิด
14,000ตาย180กว่า
เอานะให้มันลดลงมาหน่อยเถอะนะคะเอาให้มันได้ลงเหลือแค่หลักพันก็พอแล้ว
อืม
ไม่ต้องเป็นหมื่นแล้วรำคาญเหนื่อยมากเลยตอนนี้ต่อสู้อะไรจะทำมาหารับประทานอะไรก็ลำบากไปหมด
อืม
จะออกไปไหนก็ลำบากจะไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ลำบากมันไปไม่ได้นะคะแล้วก็จะไปกินที่ไหนก็ต้องระมัดระวัง
อืม ใช่
มันทำให้เราไม่มีความสุขมันทำให้เราไม่มี อยากให้ชีวิตที่มีความสุขกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ให้เป็นปกติสุข
นะคะเพราะพี่เจ๋อเชื่อว่าเดี๋ยวพอโควิดหายเดี๋ยวเศรษฐกิจมันจะกลับมาดีเหมือนเดิม
อืม
ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้พี่เสาเชื่อว่าหลายคนเบื่อมากนะคะหลายจังหวัดเนี่ยนะคะเศรษฐกิจพังไป
อืม
70-90% นะคะเพราะไอ้สถานการณ์โควิดเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
แล้วก็หลายประเทศ ก็ดีขึ้นหลายประเทศก็ยังเหมือนเดิมหลายประเทศก็หนักขึ้น
อืม
อันนี้ก็ต้องต่อสู้แต่ว่ามันอยากให้มัน2 ปีแล้วอยากให้มันไปได้แล้วมันเหนื่อยแล้ว
อืม
ถ้ามันยังอยู่เป็นปีที่3ที่4อย่างเงี้ยเราจะตายกันเราจะไม่ไหวกันนะคะ
อืม อืม อืม
แล้วเราก็จะหมดแรงที่มันจะต่อสู้กับไอ้โรคระบาดพวกนี้นะคะบางคนหลับทั้งน้ำตาบางคนก็
ครับ
ไม่มีตังค์บางคนก็ถูกให้ออกจากงาน
อืม
บางคนก็นั่งอยู่เขาก็บอกว่าบริษัทปิดนะคะเพราะว่าไอ้สถานการณ์โรคพวกนี้แหละค่ะมันทำให้เรามันแย่ลงให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะคะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาเซล่านะฮะอร่อยนะฮะคอลลาเจนทานได้ทุกวันไม่อ้วน
ครับ ใช่แล้วครับ
ไม่อ้วนนะคุณผู้ชมนะฮะเล็บผมกระดูกอันนั้นมันได้อยู่แล้วแต่สิ่งที่มันได้มากกว่าอย่างอื่นเลยก็คือการเสริมภูมินะฮะ
เออ
ภูมิขึ้นนะฮะนั่นก็คือคนที่เป็นภูมิแพ้เป็นหวัดนะคะไอจามบ่อยทานตัวนี้เพราะว่าสกัดจากส้มสีเลือดที่นำเข้ามาจากอิตาลีนะฮะ
ครับ
เป็นลิขสิทธิ์เป็นสูตรโดยเฉพาะของเมเปิลนะฮะแม็กซิมนะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้สนใจต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าพิเศษมากๆพิเศษมากๆเลยพิเศษยังไงครับ
พิเศษจริงๆคือราคา1แถม1ยังอยู่นะฮะลดราคาจาก1,000 กว่าบาทเหลือ590 บาทและก็พิเศษที่แม่บอกคืออะไรรู้เปล่า
อะไรอ่ะ
คือหมดพรุ่งนี้แล้วนะโปรนี่คือโปร
ฮะ
9.9 ครับเราจะซื้อ4เราแถมให้5เป็น 9 กล่อง
4 แถม 5น่ะ
ได้ถึง9อ่ะคุณและยังไม่พอนะแถมอีกเราแถมสลากกินแบ่งรัฐบาลไปอีก1ใบคุณอาจจะเป็นเศรษฐีใหม่วันที่16กันยายนนี้ก็ได้
เออ ใช่
ฉะนั้นโปรนี้นะครับอยู่ที่ตั้งแต่วันที่9เมื่อวานนี้จนถึงพรุ่งนี้นะครับวันที่11นั่นเองทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ราคา
ฮะ
360 บาทนะฮะ อย่าลืมมาเซล่าคอลลาเจนรีบโทรไปเลยโปร 9.9 มาจากรายการเราส่งฟรีทั่วประเทศทุกรายการเลย 0882896266 0882896266 หรือว่า Line แอดนะครับ รวมถึงเพจ Facebook ที่ marcella.collagen ด้วยนะครับ
อ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ